นี่คือจอมยุทธเด้ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ โอ้ย ทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกฝนวิทยายุทธ เพลงมวยจีนนี่ โอ้ ได้ว่ามันทุกเพลงทุกท่าโลด โดยเฉพาะท่านกกระเรียน ไอ้หนุ่มหมัดเมาจังซี่ โอ้ย บ่ต้องห่วง ลาวฝึกได้ไป ย่า ว้า ย่า เจีย เส เฮ้ย เว้าง่ายๆ ซะ ลาวบ้าหนังจีน ผู้เป็นเมียก็อยู่นำบ่ได้แล้ว บ้าแต่หนังจีนหลายก็เลยเขาก็หนีหนีจาก ปานนั้นยังเว้านำเขาปานพระเอกหนังจีน
ถ้าแม่นางไม่อยู่กับข้า ข้าก็ไม่ว่าอะไร ข้าคงจะฝึกวิทยายุทธอย่างนี้คนเดียว
เขาก็มาสิออนซอนล่ะวะ เขาก็ป๋าถิ่มตัวบาดนี่ อยู่ผู้เดียวก็ได้ใจเบิดแล้วบาดนี่ สบาย
ข้าคงจะฝึกวิทยายุทธคนเดียว คงจะไม่มีมารอีกแล้วล่ะ
เพิ่นว่าหวา บ่ว่าเช้าว่าแลงนั่งฝึกลมปรุงลมปราณแล้ว